สวัสดีค่ะน้าน้องลองทำมาอีกแล้วค่ะ วันนี้น้าน้องจะมาชวนทุกคนทำแกงพะแนงหมูนะคะ และเคล็ดลับวิธีทำแกงพะแนงอย่างไรให้อร่อย จนใครได้ชิมก็ติดใจต้องขอข้าวเพิ่มทุกรายไปน้าน้องมีเคล็ดลับอย่างไรมาชมกันเลยจ้า อันดับแรกเนี่ยเราก็มาทำความรู้จักกับพริกแกงพะแนงกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง พริกแกงพะแนงเนี่ยก็จะเหมือนพริกแกงเผ็ดทุกอย่างค่ะ ก็มีหอมมีกระเทียมมีข่าตะไคร้ ผิวมะกรูด รากผักชี พริกไทยเม็ด กะปิ เกลือ พริก พริกแห้งเล็ก แล้วก็พริกแห้งใหญ่นะคะ ก็มีส่วนประกอบเนี่ยเหมือนกันทุกๆอย่าง แต่แกงพะแนงเนี่ยเราก็จะเพิ่มลูกผักชี แล้วก็ลูกยี่หร่านะคะ แล้วก็ถั่วป่น เอ้ยไม่ใช่ ถั่วลิสงคั่วลงไปด้วย เมื่อเราได้พริกแกงเผ็ดแล้วเนี่ยเราก็จะมาคั่วลูกผักชีแล้วก็ลูกยี่หร่าค่ะ โดยลูกผักชีเนี่ยน้องจะใช้ครึ่งช้อนอันนี้นะคะ แล้วก็เม็ดยี่หร่าเนี่ยใช้แค่ปลายช้อน เพราะว่าเราแกงแค่ถ้วยเดียวก็ใส่แค่นี้นะคะ แล้วก็มีถั่วลิสงคั่ว พอเราคั่วให้หอมแล้วเนี่ยเราก็ปิดแก๊สได้เลย ทีนี้เรามาดูวัตถุดิบและเครื่องปรุงที่เราต้องใช้แกงพะแนงกันค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นลูกผักชีกับลูกยี่หร่าที่น้องได้คั่วไว้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีถั่วลิสงคั่วค่ะ แล้วก็น้ำพริกแกงเผ็ดที่น้องได้โขลกไว้ เดี๋ยวเราจะมาโขลกน้ำพริกแกงพะแนงกันนะคะ แล้วก็จะสำหรับการทำพะแนงเนี่ยน้องก็จะใส่พริกแดงด้วย แล้วก็พริกเขียวนะคะ พริกชี้ฟ้าสีเขียว ใส่มะเขือพวงนิดหน่อย แล้วก็ใบมะกรูด อันนี้ก็ใช้อยู่ที่ 12 ใบค่ะ ก็ใส่ตามชอบนะคะ มากน้อยก็ใส่ตามชอบเลย วันนี้น้องจะใช้หมูค่ะ หั่นซอยเรียบร้อย อย่าให้บางมากนะคะ ถ้าบางมากๆเนี่ย เวลาเราเคี้ยวอ่ะ มันจะไม่ค่อยอร่อย ก็ใช้อยู่ที่ 300 กรัมหรือ 3 ขีดค่ะ แล้วก็จะมีน้ำตาลปี๊บ มีเกลือ เพิ่มเติมด้วยน้ำตาลทรายค่ะ น้ำปลา แล้วก็กะทิ กะทิเนี่ยแค่เหลือแค่ครึ่งกล่องแล้วนะคะ น้องๆได้ใช้ไปบ้างแล้ว ก็อยู่ที่กล่องเล็กอะค่ะ 250 ml แล้วก็ผงนัวใส่ตามชอบ เอาละจ้ะ เรามาโขลกน้ำพริกแกงพะแนงกันเลย โขลกลูกผักชีกับเม็ดยี่หร่าที่เราคั่วเข้าไว้ก่อนค่ะ บดให้ละเอียดเลยค่ะ
พอละเอียดดีแล้วเนี่ยเราก็ใส่ถั่วลิสงลงไปค่ะ 1 ช้อน เพราะว่าเราแกงแค่ถ้วยเดียวเนาะ แล้วก็โขลกเลยค่ะ
หลังจากที่ถั่วละเอียดดีแล้วเนี่ย เราก็ใส่น้ำพริกแกงลงไปค่ะ
1 ช้อนนะคะ 2 ช้อน
สำหรับแกงขนาดนี้นะน้องใส่น้ำพริกไป2ช้อนค่ะน้ำพริกแกงเผ็ดนะคะ แล้วเราก็โขลกทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ น้องก็โขลกน้ำพริกแกงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก็ได้ออกมาประมาณนี้นะคะเมื่อกี้นะน้องลืมจ้า ต้องมีน้ำมันด้วยนะคะน้ำมันพืชแล้วก็มีน้ำเปล่าเอาไว้ทำหางกะทิด้วยค่ะโอ้ย ขี้ลืมจริงๆ ไปลงกระทะกันเลยจ้าเปิดเตาเลยค่ะ เราก็จะใส่น้ำมันลงไปนะคะน้ำมันพืชลงไป ประมาณ1ทัพพีค่ะ แล้วเราก็ใส่หัวกะทิลงไปนะคะ1ทัพพีเช่นเดียวกันหลังจากที่กะทิเดือดแล้วเนี่ย เราก็ใส่น้ำพริกแกงลงไปจ้า เราจะผัดน้ำพริกแกงกับกะทิแล้วก็น้ำมันเนี่ยให้หอมก่อนนะคะ ถ้าเราเอาน้ำพริกไปชั่งเนี่ยก็จะเกือบเกือบขีดค่ะ แต่ถ้าขนาดนี้นะน้องจะใช้วิธีเอาช้อนตักเอาค่ะ2ช้อนแกง แต่ถ้าเป็นอัตราส่วนทำขายเนี่ยนะน้องก็จะมีอัตราส่วนนะคะน้องเคยทำค่ะเคยทำขายแกงพะแนงเนี่ยค่ะ เอาละเราจะผัดน้ำพริกแกงให้หอมเลยนะคะ หลังจากที่เราผัดน้ำพริกแกงหอมดีแล้วเนี่ยเราก็ใส่น้ำล้างครกลงไปค่ะ ถ้ากรณีที่เราใช้กะทิสดนะคะก็เป็นน้ำหางกะทิอะค่ะขั้นตอนนี้นะ แล้วเราก็ใส่หมูลงไป เราจะผัดหมูกับน้ำพริกแกงก่อนค่ะ หลังจากที่เราผัดหมูเข้ากับน้ำพริกแกงดีแล้วนี่นะคะ เราก็จะทำน้ำหางกะทินะคะโดยการใส่ น้ำลงไป แล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปค่ะ เล็กน้อยนะคะอันนี้คือน้ำหางกะทิในกรณีที่เราใช้กะทิสดนะคะ แล้วเราก็จะเคี่ยวหมูของเราในน้ำหางกะทิแบบนี้ค่ะใส่น้ำให้ท่วมแบบนี้นะคะ หลังจากที่กะทิเดือดแล้วเนี่ยเราก็ลดไฟเป็นไฟกลางใช้ไฟกลางนะคะแล้วเราก็จะเคี่ยวหมูของเราในหางน้ำกะทิเนี่ย ไปแบบนี้จนกว่าน้ำเขาจะแห้งค่ะ ระหว่างที่เราเคี่ยวหมูอยู่ในกระทะเนี่ยเราก็ มาซอยใบมะกรูดของเราดีกว่าค่ะจับซ้อนเขาแบบนี้นะคะอันนี้นะน้องทุกอย่างเนี่ยนะน้องล้างทำความสะอาดแล้วจ้ะ แล้วก็ตัดขั้วเขาออก นี่นะคะ
แล้วเราก็ม้วนเลยค่ะ จับให้แน่นนะคะ แล้วก็ซอย ซอยละเอียดละเอียดแบบนี้เลยค่ะ
กลับมาดูพะแนงแล้วค่ะ ตอนนี้น้ำแห้งแล้วนะคะ น้องก็จะเติมน้ำลงไปอีก เติมกะทิลงไป นี่นะคะ ให้ท่วมเขาแบบนี้ แล้วเราก็เคี่ยวต่อไปอีกค่ะ ทำแบบเดิมเลย เราจะทำแบบนี้นะคะ 3 รอบ รอบที่2แห้งแล้ว เราก็เติมรอบที่3เลยค่ะ ใส่น้ำลงไป ใส่หัวกะทิลงไป เป็นน้ำหาง เคี่ยวต่อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการเคี่ยวรอบที่3ค่ะ หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นะคะ เราจะเคี่ยวให้แห้งเลยนะ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปค่ะ แล้วเราก็ใส่หัวกะทิลงไปเลยค่ะ อัตราส่วนพอๆกันนะคะ ทีนี้เราจะสู่ขั้นตอนการปรุงแล้วค่ะ เหลือหัวกะทิไว้ด้วยนะคะ อย่าเทหมดนะ ทีนี้ใช้ไฟแรงได้เลย ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ 1ช้อน ใส่เกลือค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ปลายช้อนกาแฟ น้ำปลาค่ะ เล็กน้อย ประมาณ1ช้อนนะคะ ประมาณ1ช้อนกินข้าวเราอะค่ะ แล้วก็ผงนัวใส่ตามชอบ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ เราจะปรุงแค่นี้ก่อนค่ะ ปล่อยให้เครื่องปรุงละลายก่อนนะคะ หลังจากที่เครื่องปรุงละลายดีแล้วเนี่ย เราลองชิมรสชาติก่อนค่ะ พะแนงเนี่ยเราจะปรุงให้หวานนำเค็มตามนะคะ ถ้ายังไม่ถูกใจเราก็เติมเพิ่มค่ะ น้องๆก็จะใส่น้ำตาลลงไปอีกนะคะ 1ช้อน หลังจากที่เราเติมเนี่ยเราลองชิมดูอีกทีค่ะ ถูกใจหรือยัง ถ้ารสชาติถูกใจเราแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ใส่ผักเลย มะเขือพวงค่ะ ใส่ลงไปเลย เคี่ยวสักแป๊บหนึ่งค่ะ ถ้าเราเห็นว่าน้ำเขาแห้ง เติมน้ำได้นิดหน่อยนะคะ แต่อย่าเยอะ กะให้พอประมาณค่ะ เอาละค่ะ พอมะเขือพวงสุกแล้วเนี่ย เราก็ใส่พริกลงไป ตามด้วยใบมะกรูด เราจะเหลือไว้ด้วยนะคะ เอาไว้โรยหน้า เนี่ยเคล็ดลับความอร่อยของพะแนงอยู่ตรงนี้เองค่ะ ตรงที่เราต้องเคี่ยวหมูกับน้ำกะทิกับเครื่องแกงนี่นะคะ ให้เขานุ่มเลยค่ะ การที่เราเคี่ยวไฟอ่อนๆ รุมๆกับน้ำกะทิไป3รอบที่น้องทำเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้หมูของเรานุ่ม เนี่ยเป็นเคล็ดลับเลยค่ะ การทำพะแนงให้อร่อย อันนี้ยายสอนน้องมานะคะ ว่าต้องเคี่ยวนานๆทำพะแนงอะค่ะ แล้วอย่าใช้ไฟแรงให้ใช้ไฟอ่อนในการเคี่ยว หมูเราจะได้นุ่ม เอาละค่ะ ตอนนี้ผักก็สุกแล้วกะทิเดือดดีแล้ว เราก็ปิดแก๊สเลย อันนี้ก็จะเป็นหัวกะทินะคะ ใส่น้ำไปเล็กน้อย ตัดเกลือนิดหน่อย เคี่ยวให้เดือดเลยจ้า พอกะทิเดือดดีแล้วเนี่ย เราก็เอามาราดบนพะแนงเราเลย
พะแนงหมูของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานแล้วค่ะ หอมหอมสีสันก็สวยงามน่าทานเชียวค่ะ สูตรนี้เนี่ยทำกินก็ได้จะทำขายก็ดีนะคะน้องๆรับรองว่าขายดีแน่นอนค่ะ เอาละค่ะหากถูกใจคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ถ้าใช่ก็ช่วยแชร์ช่วยกดติดตามคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้น้องๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย